ถ้าหากว่าคุณกำลังจะยอมแพ้ กำลังจะเทตัวเอง กำลังจะหยุด กำลังจะล้มเลิก กำลังจะทิ้งทุกอย่างที่คุณได้เริ่มต้นมันมา หยุดและฟังคลิปนี้ให้จบ คุณจำได้ไหมว่าในตอนที่คุณเริ่มต้น คุณเริ่มต้นมันเพื่ออะไร ตอนนั้นคุณรู้สึกแบบไหน มองเห็นความเป็นไปได้ยังไง คุณมองเห็นตัวเองประสบความสำเร็จ คุณมองเห็นชีวิตที่ดีของครอบครัว ของพ่อแม่ ของลูกของคุณ คุณมองเห็นถึงคุณค่าในตัวเอง ที่คุณจะสามารถส่งออกไปและทำให้ผู้คนรับสิ่งเหล่านั้น คุณมองเห็นว่าคุณสามารถช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้ และตอนนี้ล่ะ ทำไมคุณถึงได้หลงลืมมันไปหมด แม้ว่าวันนี้สิ่งที่คุณทำมันอาจจะยังไม่ได้ผลลัพธ์ หรือคุณยังไม่ได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ในตอนแรก แต่มันไม่ได้มีอะไรจะการันตีค่ะ ว่าคุณจะไม่สามารถได้รับมัน หากคุณไม่หยุดและไม่ยอมแพ้ แต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะหยุด ล้มเลิก เทตัวเอง และยอมรับว่าตัวเองคือคนล้มเหลว สิ่งนี้เลยค่ะ คือตัวการันตีว่าคุณแม่งเป็นสิ่งนั้นจริงๆ คุณคือคนล้มเหลว คุณคือคนที่ยอมแพ้ และไม่เคารพตัวเอง อย่าหยุด จนกว่าคุณจะได้มองเห็นด้านบวกของสิ่งที่คุณทำ กว่าที่คุณจะเดินมาถึงวันนี้ คุณลงทุนกับตัวเองไปเท่าไหร่แล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง คุณลงทุนทั้งเรื่องของเวลา ความทุ่มเท คุณลงทุนในเรื่องของจิตใจ คุณต้องผ่านสมรภูมิรบ คุณต้องผ่านการฟังเสียงของคนรอบข้าง ที่เขาคิดไม่เหมือนกับคุณ ที่เขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำ แต่คุณก็เดินหน้ามา เดินมาจนถึงวันนี้ คุณลองมองหันกลับไปสิว่า คุณได้เดินมาไกล แค่ไหนแล้ว บางครั้งความสำเร็จมันอาจจะอยู่อีกแค่คืบเดียวข้างหน้าของคุณ แต่ถ้าหากว่าคุณหยุดในตอนนี้ นั่นเท่ากับทุกสิ่งที่คุณได้ทำมา มันคือความว่างเปล่า ทุกสิ่งที่คุณทำมา มันไร้ค่าทั้งหมด ก่อนที่วันนี้คุณจะตัดสินใจหยุด และเดินหันหลังกลับ ไปนั่งอยู่ที่เดิม เป็นคนคนเดิม ที่ไร้ค่า ที่ไม่เคยรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองเลย ลองทบทวนมันดูใหม่อีกครั้ง เพราะหากคุณยังคงก้าวเดินไปข้างหน้า แม้ว่าเป้าหมายหรือความสำเร็จที่คุณต้องการ มันจะได้ตามนั้นจริงหรือเปล่า แต่อย่างน้อย คุณก็ได้เติบโตขึ้น คุณก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เหมือนกับที่คุณได้เรียนรู้มาตลอดเส้นทางการเดินทางของคุณ แล้วมันก็หล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น และเป็นคุณในวันนี้ ลองย้อนกลับไปคิดดูสิว่า ถ้าหากวันนั้น คุณไม่ได้ตัดสินใจเริ่มต้น คุณไม่ได้ตัดสินใจเรียนรู้ คุณไม่ได้ตัดสินใจลงทุนกับตัวเอง คุณไม่อดทนต่ออะไรเลยที่เข้ามากระทบ คุณไม่กล้าข้ามผ่านปัญหา แล้วคุณจะยืนหยัดมาจนถึงวันนี้ได้ยังไงกัน จะอยากให้คุณยอมรับว่าคุณคือคนเก่ง คุณคือคนที่มีความสามารถ คุณคือคนที่มีศักยภาพ และคุณก็จะสามารถทำให้ศักยภาพนี้เติบโตขึ้นได้อีก เพื่อที่จะได้ทำตามความฝัน ทำในสิ่งที่ใจคุณปรารถนา และกลายไปเป็นคนที่คุณต้องการจะเป็น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ครูจอย Business Expert สวัสดีค่ะ